SAMSUNG EXPERIENCE Store สวัสดีครับ ผมชื่อบอสนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนและ แท็บเล็ตของทาง Samsung นะครับ วันนี้ลูกค้ามีอะไรให้บอสช่วยเป็นพิเศษไหมเอ่ย
พอดีว่าอยากซื้อมือถือใหม่นะครับ
อ๋อลูกค้าจะซื้อใช้เองหรือซื้อฝากดีครับ
ซื้อใช้เองครับผม
ซื้อใช้เองเหรอครับปัจจุบันนี้ลูกค้าใช้มือถือรุ่นอะไรอยู่ครับ
ผมใช้ A33 อยู่ครับ
A33 เนาะโอเคแล้วลูกค้าซื้อมือถือใหม่มองหาแบบไหนเป็นพิเศษไหมเอ่ย
หลักๆเป็นเล่นเกมครับแล้วก็ใช้งานโซเชียลทั่วไปแต่หลักๆคือกล้องกับเล่นเกมเลย
จะมีกล้องเล่นเกมแล้วก็ใช้งานโซเชียลทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค ตัวนี้ครับลูกค้าเป็น ตัวใหม่ของทาง Samsung เลยครับ เป็น S25 Ultra ครับลูกค้าจะใช้ CPU เป็นตัวท็อปเลย Snapdragon 8 Elite นะครับ ลูกค้าลองเข้าเกมก่อนนะ ตัวนี้ สามารถ เร็วและแรงกว่ารุ่นเก่าถึง 37%เลยครับผม แล้วก็จะมีระบบระบายความร้อนอย่าง Vapor Chamber ด้วยครับ ที่สามารถเล่นเกมไปปุ๊บเครื่องมันจะร้อนช้าลง เพราะระบบระบายความร้อนเขาทำได้ดียิ่งขึ้นมากเลยครับผม โอเค ลูกค้าก็จะเห็นเลยนะครับ เวลาเล่นเกมอ่ะเครื่องก็จะร้อนช้ามาก ต่อไปก็จะเป็นเรื่องกล้องใช่ไหมครับลูกค้า
ใช่ครับผม
คือกล้องตัวนี้ จะมีความละเอียดอยู่ที่ 200 ล้านพิกเซล และสามารถซูมได้ถึง 100 เท่าครับผม ลูกค้าเข้าไปที่กล้องได้เลยนะครับ
โอ้ผมเห็น200เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับผม เห็นไหมครับลูกค้าเวลาลูกค้าซูมไปปุ๊บ มันจะมีล็อกซูมขึ้นมาครับ ล็อกซูมเนี่ยครับจะช่วยให้เราถ่ายรูปนิ่งขึ้นครับ เวลาซูมเข้าไปปุ๊บ แล้วกดตรงที่ล็อกซูม เห็นไหมครับลูกค้ามือลูกค้าจะถ่ายไกลๆได้ดียิ่งขึ้นเลย
อ๋อ
แล้วตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ วิดีโอความละเอียดที่ 8K เลยนะครับ ลูกค้าลองเข้าวิดีโอได้ดูได้เลยครับ
8K
โอเค
โอ้
ใช่ครับตัวนี้วิดีโอ 8K เลย แล้วก็จะมีฟังก์ชันฟีเจอร์ใหม่นะครับ อย่างเป็น Best Face นะครับ Best Face นะครับ ลูกค้าชอบถ่ายรูปหมู่ไหม
ก็ปกติถ่ายกับเพื่อนบ่อยมากนะครับ
อ๋อเวลาถ่ายรูปหมู่นะครับลูกค้าลองกดถ่ายรูปไปครั้งหนึ่งก่อนปุ๊บ โอเค พอถ่ายรูปเสร็จนะครับ ลูกค้า ลูกค้าเข้าไปที่รูปนะครับ เห็นไหมจะมีฟังก์ชันปากกาครับ ลูกค้ากดเข้าไปได้เลย โอเค แล้วกดไปที่ปุ่มสี่ปุ่มครับ แล้วมันจะมีขึ้นมาคำว่า Best Face นะครับ ลูกค้าสามารถกดไปได้เลย โอเค เห็นไหมครับ ลูกค้ามันจะมีเลือกใบหน้าต่างๆ ที่ สามารถแก้ลูกค้าหลับตาได้ หรือลูกค้าทำปากแบบมุมมิบได้ครับ ลูกค้า ก็จะดีแบบนี้เลย
อืม
และยังไม่พอนะครับ ลูกค้าตัวนี้จะมี AI ขึ้นมาด้วยครับ ลูกค้า อย่างตัวแรกเลยจะเป็นฟีเจอร์สั่งงานด้วยเสียงครับ ลูกค้าลองกดปุ่ม power ค้างไว้ เห็นไหมครับ จะมี Gemini ขึ้นมา เวลาแล้วอย่างเช่น ลูกค้าจะหาร้านอาหาร หรือว่านำทางไปก็ได้ครับ ลูกค้าลองกด ปุ่มได้เลยครับ ค้นหาร้านอาหารแถวนี้ครับ นี่ครับลูกค้า ทางนี้ก็ ทาง Gemini ครับเขาก็จะค้นหาร้านอาหารแถวนี้มาให้ลูกค้าอย่างมากมายเลย สมมติว่าลูกค้าดูปุ๊บชอบร้านนี้ลูกค้าสามารถกดนำทางได้เลยครับผม
อืมโอเค
แต่ถ้าลูกค้าชอบนะครับ สามารถบันทึกหน้านี้ลงไปในSamsung Note ได้ด้วยนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเก็บไว้ดูหรือว่าเก็บไว้ใช้งานไว้ครั้งต่อไปได้ครับผม โอเค ดีไหมครับลูกค้า
โอ้ดีสุดยอดมากเลยครับเนี่ย
โอเค
บันทึกข้อมูลให้ด้วย
ใช่ครับผม ปกติลูกค้าเป็นคนดูแลสุขภาพด้วยไหมครับ
ครับผม
โอเค ถ้าลูกค้าดูแลสุขภาพด้วยอ่ะตัวเนี้ยเป็นตัวนาฬิกาเป็นสมาร์ทวอทนะครับ ที่เกี่ยวกับสุขภาพโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นการวัดการนอนหลับนะครับลูกค้า กิจกรรมการออกกำลังกายทุกแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นเดินวิ่งหรือว่าว่ายน้ำสามารถวัดได้หมดเลยนะครับ ลูกค้า แล้วก็สามารถวัดความดันเลือดได้ด้วยนะ แล้วก็กิจกรรมการออกกำลังกายจะวัดได้หมดเลย โอเคครับลูกค้า วันนี้ถ้าลูกค้าซื้อคู่กันอ่ะ มันจะมีส่วนลดอยู่ที่ 35%นะครับลูกค้า ตัวนี้ครับจากราคา 24,900 จะเหลือแค่ 16,185 บาท ลูกค้ารับไปเลยไหม
รับเลยครับผม
เป็นสีนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
โอเค ได้ครับผม
พอดีผมมีเครื่องเก่ายังเปิดติดอยู่อะครับ
อืมครับผม
และอยากได้ตัว Ultra ด้วย
อ๋อ ถ้าลูกค้าอยาก มีเครื่องเก่าที่สามารถเปิดติดที่สามารถเล่นงานได้ปกติเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ลูกค้าสามารถนำมาเทรดเพื่อรับส่วนลดได้เลยนะครับ อย่างตัว ลูกค้าเครื่องเก่าเป็น A33 ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
A33 นะครับ ส่วนลดล่าสุดจะอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ แล้วก็จะมี trade up อีก 2,000 บาทนะครับ เป็น 4,000 บาท เพราะฉะนั้นลูกค้าราคาเต็มนะครับ 4,900 บาทนะครับ ลดไป 4,000 บาทนะครับผม ก็จะเหลือราคานี้เลย 36,900 บาทนะครับ ลูกค้ารับเพิ่มเลยไหมครับ
รับเลยครับผม
โอเคครับ เดี๋ยวลูกค้ารบกวนนั่งด้านหน้าได้เลยครับผม
ได้เลยครับ